วันนี้ ไปขายของ งานประจำปีวัดหน้าหนอง สองคืน
ทำกันตั้งแต่เช้า
ทำเยอะ ไปไปนัดก่อน ไปนัดเสร็จก็ไปงานต่อแยกกันไป เดี๋ยววัน วันที่สิบก็ ก็ไหนนะ ไปส่งที่นู่นนะกระทุ่มแบน
ใช่
วัดอ้อมน้อย
ไม่ต้องน้อง
พบกับอีสาน กลับที่ไหนหนองบัวลำพู
อืม ใช่ เราไปเลี้ยงบุญทำบุญบะอะไรนี่แหละมั้ง ทำบุญทำบุญ ไปเลี้ยงทำบุญ
วันนี้ทำเยอะ
แม่ทำเยอะเลยต้องรีบทำก่อน
เจาะโดนัทกับช็อกโกแลต โดนัทเจาะ ให้ใหม่เจาะเนี่ย คงจะไปคนเดียวไปงาน น้องออมกับน้องอิ๋วอยู่บ้านไม่มีใครดู
เนี่ยก็จากนั้นก็มาดู ตัวเล็กสองคน
อะไรนะ
เจาะเองปันโต นี่โดนนะ
ก็เดี๋ยวนี้โดนน้ำตาลนี่ จะทำช็อกโกแลต นี่เป็น เจาะเจาะน้ำตาลนะ ไม่ต้องใช้บล็อกใช้มือเจาะเองได้ สวยเท่ากันเสมอกัน เจาะใหม่จะยากหน่อย บุบๆเบี้ยวๆถ้าเจาะใหม่ๆเจาะนานไปก็จะสวย เป็นโล โดนัททำไมมีรู ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ ทำเองยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องมีรู ถ้าไม่มีรูก็ไม่ใช่โดนัทนะ เดี๋ยวก็อาจจะยุ่งนะสองสามวัน ก็ต้องทำนมเยอะเอาแม่มาจอดแล้ว
เจาะแล้วก็เอาไว้สักพักหนึ่ง มันขึ้น สวยงามจ้ะ เราทำแป้งสดค่ะ
วันนี้ทำเยอะหน่อย
ขายทุกวัน วันนี้ทำเยอะ
สามที่
เราไปลงงานกลางคืนด้วยค่ะ
ไม่มีคนช่วย
เราเจาะแล้วแล้วก็ ทำรูปร่างทีหลัง ทำสีสันทีหลังค่ะ
วันนี้ไม่ร้อนนะ วันนี้อากาศดี
ขนมสวย
รู้สึกอากาศดีนะ ก็ถ้าใคร จะสั่ง ขนมไปเลี้ยงงานอะไรต่างๆก็ สั่งได้นะครับ ต่อที่ เบอร์แม่น้องอาร์ม ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์
ถึงที่สิบนี่ก็กระทุ่มแบน
ครับ
โทรมาสั่งเมื่อวาน
สั่ง
ที่สิบเช้า
สั่งได้เลย ถ้าไม่ไกลเท่าไหร่ก็ไปส่งให้ถึงที่
ใช่ วันที่สิบนี้ไปส่งกระทุ่มแบน
ทุก
เขตลาลีอะค่ะส่งได้ค่ะ
ช่วงนี้
มหาชัยกระทุ่มแบน
ช่วงนี้ตลาดนัดตลาดนัดขายไม่ค่อยดี <coughs> ก็ พอ มีคนสั่งลูกค้าแล้วก็พอจะ ได้หน่อย จะได้ ได้เพิ่มหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกเจ้านึงเดี๋ยวไป ส่งบ้านหมอปลา วันนี้ประมาณวันวันที่ เจ็ดแปดเนี่ย ถ้า ทางนู้นเขากลับจากนะกลับจากกรุงเทพ ไปไปถ่ายถ่ายละครแล้ว
ถ่ายหนัง
ไปถ่ายหนังเลย
พรุ่งนี้น้องอาร์มไปถ่ายหนัง
อืม พอเดี๋ยว
น้องอาร์มกลับมาแม่จะเอาขนมไปเลี้ยง
กลับมาเดี๋ยว ทำทำไปส่ง
ได้ไปส่งเขา วันหมอปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสื้อมาส่งแล้วเสื้อน้องอาร์มมาส่งแล้ว เดี๋ยวก็เอาไปให้เขา พอดี
ใช่
เขาไป เขาไปกรุงเทพก่อนเขา มาวันนี้คงไม่ทันหรอก
เสื้อวันพีชมา
ใช่วันนี้ยุ่ง เขาสั่งไว้
มาวันนี้ค่ะโทรมาเมื่อกี้ว่า
หนังสือน้อง
เดี๋ยวมาส่ง
ที่ว่า ใครว่าไม่ ไม่อยากให้น้องเล่นโทรศัพท์อยากจะให้น้องอ่านหนังสือ ก็ ถ้าใครมีหนังสือดีก็ส่งไปให้น้องได้นะฮะ
วัน
การ์ตูน
น้องมาชอบอ่านวันพีชค่ะ
เป็นเออส่วนมากเขาชอบอ่านวันพีซแต่วันพีซที่เขาสั่งเนี่ยมันมันขาดตลาดไงมันไม่ค่อยมี
ใช่
อืม
เก้าแปดเก้าเก้าอะค่ะ
ใช่
เล่มที่เก้าแปดเก้าเก้าแม่ยัง
เออ
หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ
ซื้อวันพีซนะ เขาอ่านได้ทุกแบบการ์ตูนนะ ขอให้เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนสนุกๆนะ
ใช่ค่ะวันพีชเขาชอบวันพีช
ใช่
เขาชอบอ่านหนังสือกับวันพีช
เขาไม่ ว่าง
เนี่ย แต่เขาก็มียาย จะหลอกมาอีกคนหนึ่ง ก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่
ๆมีอะไรทำตอนว่างมันก็ไม่เหงาหรอก
อะไรอ่านหนังสือ จะได้เพลิน
บางทีไปก็นั่งจ้องอยู่ หนังสือที่ที่แม่เขาซื้อไปให้เขาอ่านหมดแล้ว
ใช
ได้
่
เจ็ดแปดเล่มอ่านหมดแล้ว บันทึกก็อ่านหมดแล้ว
แม่จะไปดูอีกสักรอบมันมา
ยังไม่มีนะ
ลองไปดู ไปดู
มันขาด
จะไปดูกางเกงยีนให้น้องอาร์มด้วย วิ่งไปแป๊บนึง
แต่หนังสือนี่ก็ชอบนะไอ้นะหนังสือนักสืบอะ
ไม่ดี
ที่ หนังสือการ์ตูนนักสืบอะอะไรนะ เขาก็ชอบอ่าน จากว่างๆเลยได้ได้ได้ไปเดินดู แต่ตอนนี้ตอนตอนนี้ยังยังไม่ค่อยว่าง
ช่วงนี้มีงานก็ต้องลงงาน ถ่ายงานกลางคืน
อ่าน แยกก่อนนะ
แยกแล้วแยกแล้ว
เฮ้ยช็อกช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งนะ
นี่ไงช็อกโกแลต
น้ำตาลครึ่งหนึ่งนะ
อันนี้นี่แยกนี้แยกอยู่นี่
อ่า
นี่แยก นี่นะอันนี้น้ำตาล เกรดนี้อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้น้ำตาล
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้อง ทำ ทำเยอะหน่อยพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไป เลี้ยง
เด็กกำพร้า
เลี้ยงสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าด้วย
ค่ะ
เลี้ยงให้
เลยไปงานเลย
เป็นตัวแทนของของของคุณพี่วันวันดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่พี่วันดีโทรมาสั่ง พี่วันดีมาเลี้ยงด้วยตัวเองไม่ได้เดี๋ยว พ่อแม่ก็จะไป เลี้ยงแจกเด็กให้
ค่ะ
ก็คงมีแต่ขนมนะฮะ ก็มีแต่ขนมแหละ ก็เสร็จจากนู่นแล้วก็ เดี๋ยวเข้างานเข้านัดเลยเพราะมันอยู่ทางเดียวกันนะ
พรุ่งนี้แม่
งานที่ไปลงก็อยู่ก็อยู่ทางนู้นแหละ ก็เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงเสร็จก็ เข้างานแจกเอาขนมแจกเด็กๆเท่านั้นนะ แจกเด็กตอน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 เที่ยงห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
เพราะ พอได้แจ้งทางนู้นไปแล้วว่าไปไปไปพรุ่งนี้
เด็กกำพร้าค่ะ
ใช่เป็นเป็นเด็กกำพร้าเด็กพวก ที่พิการทางสมองอะ
ใช่ค่ะ
น่าสงสารนะเด็กพวกนี้
พรุ่งนี้ ใช่ พรุ่งนี้แม่ไป ประมาณสักห้าโมงครึ่ง ไปเลี้ยงห้าโมงครึ่ง
แต่ก่อนผมไปบ่อยไปไปไปกับแม่เขาแม่แม่น้องอามไปบ่อย
ใช่
แต่ช่วงนั้นติดโควิดแล้วก็ไม่ได้ไป ก็ มีโอกาส
ก็จะไปพรุ่งนี้ค่ะ
เออ ใจนะอยาก ถ้าถ้าถ้านั่นหน่อยเนาะ ถ้ามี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 กำลังหน่อยนะแบบซื้อนู่นซื้อนี่ไปเลี้ยงกันนะทุก
ใช
ทุกเดือนมัน่ก็ดีนะ แต่กำลังเราไม่ไม่ค่อยจะมีไง เพราะเป็นค่าใช้จ่ายเยอะ
ขายไปขายของเดี๋ยวนี้ขายของไม่เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มันก็เงียบอะค่ะ
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนนี้ขายดี แล้วได้เป็นพันนัดนัดหนึ่ง อันนี้ก็ตกลงมาเหลือห้าร้อย
เห็นพวกเด็กๆเห็น
ห้าร้อยหกร้อย
เห็นพวกเขานั่งกินของที่เราเอาไปเลี้ยงนะ มองเห็นเขากินแล้วมันมันรู้สึกมีความสุขนะ
ใช่ค่ะน่าสงสารเด็ก
มัน มันมันมันเป็นความสุขที่ที่บอกไม่ค่อยถูกนะ
ๆเหมือนแม่เอาไปเลี้ยงอนุบาลปักท่อ
ใช่
แม่ไปเลี้ยงอนุบาลปักท่อ
บางทีเอาไปเลี้ยงเด็กนักเรียนนะ
ใช่ที่โรงเรียน
เด็กๆกินกันโอ้โหนั่งมองก็ดูแล้วมันมันมีความสุขแล้วก็
นะ เด็กๆเด็กๆเขาแม่เลี้ยงเขาก็กินวันนั้นแม่เอาไปเยอะ
เออ เห็นเขากินของที่เราเอาไปเลี้ยงแล้วมองดูแล้วมันรู้สึกมีความสุขนะ
เอาไป แปดซึ้งเลยเต็มๆ ขายหมด เลี้ยงหมดเลย
เป็นขนมที่บ้านหมอปลาที่ เอฟ ซี สั่งไว้เนี่ย พอแจ้งไปทางป้ายาย่าบอกว่าเดี๋ยวเอาขนมวันนี้วันนี้จะไปส่งนะ โอ้ผู้ป่วยนี่ก็ ยิ้ม
ดีใจ
ตบดีใจตบมือกันจะได้กินขนมแล้ว
ใช่ค่ะนะหมอผู้ป่วยที่นั่นก็ดี
เออ แต่ส่วนมากก็ ถ้าสัก ร้อยสองร้อยถ้าสองร้อยก็จะได้คนละชิ้นนะ
ตอนนี้ผู้ป่วย
แต่ถ้าสามร้อยสี่ร้อยชิ้นก็
ผู้ป่วยที่บ้านหมอปลาประมาณสามร้อย
ผู้ป่วยจะได้กินคนละจะได้กินคนละสองชิ้น
ใช่
อืม
สามร้อยคน
มันก็แล้ว แล้วแต่แล้วก็ แล้วแต่ใครจะสั่งฮะสั่งเท่าไหร่ก็ก็ทำไปเท่านั้นนะฮะ
พอ
ใช่
ทิ้งไว้สักสิบนาที สิบห้านาที
ใช่
ได้ที่แล้วก็ลงได้เลย
อืม
จะสวยค่ะ
เยอะๆทอดเยอะนะ
วันนี้ทำเยอะ
นี่ แล้วก็เจาะ
แม่ไปขายงานกลางคืนด้วยค่ะ
เจาะลูกเท่ากันนะ ใช้มือเจาะนะ ไม่มีบล็อกไม่มีอะไรหรอกนี่ใช้มือเจาะอย่างเดียวเลย
ใช้มือทำ
มือเจาะ สังเกตเลยฮะ ว่ามีชิ้นไหนใหญ่ชิ้นใหญ่เล็กไม่มี มีแต่เท่ากันนะจับชั่งให้ดูได้เลยเป๊ะเท่ากันนะ แต่ถ้าทำใหม่ๆก็ต้องใช้บล็อก ใช้บล็อกกดนะใช้บล็อกกดจะได้ทีละชิ้น ทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย นาน กว่าจะได้ทีละชิ้นใช้บล็อกอะถ้าใช้มือเจาะแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเลย ถ้าทำส่วนเยอะนะถ้าทำน้อยๆคนทำแบบทำใหม่ๆอะไรนี่ใช้บล็อกได้ บล็อกทำ ก็เดี๋ยว แค่นี้เดี๋ยว เดี๋ยวรีบทำนมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสาย